สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่ปูพามากินฉู่ฉี่ปลากดค่ะฉู่ฉี่ปลากดค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็น ของอร่อยพัทลุงนะคะ อ่าของอร่อยบ้านซัดดีกว่าค่ะ เพราะว่า แต่ละบ้านทำไม่เหมือนกันนะคะ ถึงจะจังหวัดเดียวกัน อันนี้บ้านซัดนะคะ บ้านแม่ปูนะคะทำแบบนี้นะคะ เป็นปลาส้มนะคะ นี่เป็นเนื้อปลาส้มปลาส้มใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ มากินกันเลยค่ะ โอ้ เปิบดีไหม <laughs> จะเปิบหรือจะช้อนดีอะแม่ปู แม่ปูขออนุญาตเปิบนะคะ ทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่ปูอยากเปิบค่ะ มาค่ะ ตักเลย อู้ ฉู่ฉี่น้ำข้นๆเลยค่ะ แม่ปูมีวิธีทำด้วยนะคะ แม่ปูทำวิธีลงวิธีทำด้วยค่ะ เป็นฉู่ฉี่ปลากดนะคะ โอ้ค่ะ มาค่ะมาค่ะเศร้าก่อนเศร้าก่อน โอ้ ดูเนื้อปลากด อืม มัน มันมันนะคะมันมันนะคะ มันช่วงท้องแม่ปูไม่ไม่กินนะคะ แต่ว่าตอนที่ทำไม่เอาออกเพราะว่า อยากได้มันมันออกเวลาในน้ำแกงนะคะ อยากให้ดูค่ะ ร้อย อืม เนื้อหน่อไม้ ปลาส้มกับชูชี่ข้าวกันนะ อืม ใช้มือนะคะเปิบอย่างนี้มันกินง่ายค่ะ กินอ้ายไม่ต้องกลัวก้าง เนื้อปลากดมันมากค่ะ เนื้อแก้ม มันมันค่ะทิ้งค่ะ เนื้อแดงๆ เนื้อหวานมากเลยค่ะ แม่ปูทานคนเดียวนะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคน เนื้อตรงแก้มมันอร่อยนะ เนื้อตรงแก้มมันอร่อย แม่ปูจะกินว่าป่านะ แต่ว่าบางทีทำคลิปไม่ค่อยอยากกินนะคะเพราะว่ามันเสียเวลามัน มันกินเวลามันทำให้คลิปยาว นั่งดูว่าปลาเวลาหมดแล้ว โอ้ กลางเชือกวัวแหละ ทุกคนคะ ก้างมันนิ่มนะคะปลาส้มเนี่ย กินได้อ่ะทุกคน อืม ก้างมันนิ่มค่ะ กินได้ มันนิ่มแล้วก็กรุบๆด้วย พอแล้วค่ะ ว่าจะกินอีกเดี๋ยวกลัวคลิปมันยาวค่ะพอแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาแม่ปูทำคลิปกินแม่ปูจะไม่ค่อยตัดนะคะ จะกินให้จบไปเลยค่ะยาวๆ อิ่มแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ถ้าแม่ปูไม่กลัวคลิปยาวเกินไปนะคะแม่ปูกินหมดนะคะเนี่ย แต่ว่าพอแล้วค่ะความยาวพอแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้เพื่อนๆก็บอกว่าทำไมคลิปยาวจัง ถ้าแม่ปูกินไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน อิ่มแล้วจะไปแล้วค่ะดูสิคะยังอยากโชว์อยู่นะ ดูน้ำค่ะน้ำ น้ำแบบนี้แหละค่ะคลุกข้าวอร่อยมากบอกเลยค่ะ ฉู่ฉี่ปลากดก็ แค่นี้นะคะแม่ปูก็จะไปแล้วนะคะ ปลาส้มบ้านๆก็อร่อยมากค่ะ อาส่งตรงมาจากบ้านแม่ปูนะคะบ้านซัดนะคะพัทลุงนะคะ อ่าพี่สาวก็ส่งมาให้นะคะ อ่าก็จะไปแล้วนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้แม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติชมกันเข้ามาที่ให้กำลังใจกันมาตลอดขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ